สู่บรรยากาศยามเช้ากับเทศกาลย้อนวัยเด็ก โอเคครับ กลับมาอยู่กับหนูพุดดิ้งกับ MJ กันต่อนะครับ กับ DLC ใหม่ Snowy Escape วันนี้ผมเข้ามาอยู่ในเมืองครับ เริ่มต้น part ของเขานะ เพราะว่าผมต้องการจะไปตรงนี้ครับ มันจะมีที่หนึ่งที่ผมบอกว่าเราสามารถฝึกการปีนเขาได้ ก็คือตรงนี้แหละเนี่ย ผมจะปีนขึ้นไปดูข้างบนไง ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าข้างบนตรงนี้โอเคต้องรีบก่อนนะ one time ใช่ไหม เอาแบบตั้งใจหน่อยหนูอะ แล้วก็สามารถปีนขึ้นมาบนนี้ เพราะผมต้องการจะไปดูบนนี้ไงครับ มันจะมี make a wish อะไรหรือเปล่าข้างบนเนี้ย แต่ไม่น่าจะมีเนาะ มันมีตรงนี้ที่สามารถปลูกผักได้เฉยๆ แล้วก็วันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์เทศกาลย้อนวัยเด็กกันนะ มันน่าจะจัด10 โมงนะครับ นี่ผมตื่นเช้าเลยเห็นป่ะ ให้หนูพุดดิ้งเขาตื่นอย่างเช้าอ่ะ เพราะว่าผมต้องการจะมาตรงนี้ไง ข้างบนน่ะ feel มันน่าจะดีเนาะ เนี่ย เราสามารถเห็นบริเวณเมืองได้ เสียดายที่ไม่สามารถเอาเก้าอี้มานั่งชิลตรงนี้ได้ โคตรเซ็งอะ เราน่าจะสามารถสร้างเก้าอี้ตรงนี้ได้ไง อันนี้ถ้าผมกดสร้างปุ๊บ เขาก็จะไปอยู่บริเวณบาร์แหละครับ ตรงนี้จะไม่สามารถสร้างได้เลย แล้วก็ต่อให้เราพกเก้าอี้มา เราก็ไม่สามารถมาวางตรงนี้ได้ครับ เพราะว่าสิ่งของอ่ะ มันวางตรงนี้ไม่ได้ เห็นปะเนี่ย ผมจะลงไม่ได้เลยนะ สิ่งของอ่ะ อันนี้โคตรเซ็งเนาะ เสียดายโคตรอ่ะ อยากให้เราแบบมานั่งปิกนิกได้ยามเย็นอะไรอย่างเงี้ย เพราะผมชอบวิวตรงนี้ครับ เนี่ย มันจะเห็นไอ้นั่นด้วยนะศาลเจ้าใหญ่ๆอ่ะตรงนู้นน่ะ เห็นหรือเปล่าวะเนี่ย เอ้าทำไมมันบังหมดเลยนาย ศาลเจ้าอยู่ไหนอะ นู่นเห็นเสาไกลๆไหมนี่ไง แล้วก็มานั่งชิลตรงนี้เนาะ กินบรรยากาศยามเช้าอะไรอย่างนี้ หลังจากที่เราปีนเขามาอย่างสูงชันครับ แต่มันไม่สามารถทำได้นะ สุดเศร้าใจ โอเค แต่ให้เขาปีนเขาก่อนครับ เดี๋ยว10 โมงเราเข้างานวันเด็กกันนะ ผมเรียกว่างานวันเด็กแล้วกันเนาะ มันน่าจะเหมาะอ่ะ เพราะส่วนมากอ่ะจะมีเด็กไปไง ผู้ใหญ่ก็สามารถไปได้นะ ผมจะไปเล่นอีเวนต์กิจกรรมมาแหละ เอาชนะเด็กกันใน part นี้นะ โอเค ปีนเขาก่อนหนูพุดดิ้ง เลเวล7สบายอยู่แล้ว ถ้าเราเลเวล7อะครับ มาฝึกตรงนี้ก็ได้นะ ก็ได้เลเวล8เหมือนกัน แต่เหมือนกับ skill อะครับ มันจะขึ้นแค่หน่อยเดียวเห็นปะ ถ้าเราปีนขึ้นมาแล้วฟึบ เราก็จะได้ skill นิดนึงขึ้นมาหน่อย ผมพาไปดูก็ได้ เนี่ย มันจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับ skill การปีนเขาอะจะขึ้นมานิดเดียวเท่านั้นเองอะซึ่งอันนี้เสียดายนะ โอเค แต่ผมก็ฝึกตรงนี้แหละครับ จนเลเวล7อะ ไอตรงเนี้ยเลเวล1ถึง7อะสามารถมาปีนได้ แต่ข้างบนเขาสูงที่ผมพาไปดูอะครับ จะไม่สามารถนะ เราต้องเลเวล8ขึ้นไป โอเค เก็บของให้หมดเลยครับ ไหนๆก็ปีนขึ้นมาแล้วหนูพุดดิ้ง มันน่าจะมีแบบต้นซากุระให้เราปลูกอะ่ะ ไม่มีครับ ไอ้ต้นดอกไม้ซากุระ เราจะเอาตกแต่งได้เฉยๆนะ ไม่สามารถปลูกได้ โคตรเซ็งเลย ได้อะไรมาหนูอะได้แคปซูลมาอันนึง โอเค เปิดเลย เผื่อได้ของดีนะ แล้วก็ต้นไม้ผมไม่รู้จะปลูกอะไรครับ เนี่ย ไอ้ต้นนี้ก็คือต้นเก่าอะแหละ ต้นที่มีอยู่แล้วในเกมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้พิเศษอะไรครับ ข้างบนตรงนี้นะ ได้อะไรมา อ๋อ ได้ตัวนี้มาเหรอ แล้วก็ได้อันนี้หนึ่งอันชึบ อยากเล่นแบบสายเก็บของเลยเนาะ ต้องมาเล่น The Collector อ่ะ เพราะตอนนี้ของสะสมมันเยอะมากครับ ขนาดผมเล่นออโรรามาเกือบปีอ่ะ ยังไม่ครบเลยนะของอ่ะ ของเยอะแยะไปหมด เราต้องรอฤดูกาลด้วยไง ถ้ามีภาค season นะครับ มันจะยากหน่อย เพราะว่าไอ้พวกต้นไม้พวกเนี้ย มันจะโตตามฤดูกาลเขาครับ ตอนนี้กี่โมงแล้ว9 โมง โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ เจอพิเศษเหรอ เก็บเลย Make a wish ก่อน แล้วก็ค่อยเก็บเขา คือภารกิจของผมอ่ะ ฮะ เดี๋ยว นี่แจมผ่านด้วย
Ina.
คืออันนี้ครับ เขาเป็นเหมือนกับไอ้นั่นนะ Forest Spirit เราจะหายากสุดครับ โดยการปีนเขาหรือมาสำรวจป่าอะไรอย่างนี้ อันนี้ผมเจอเลยว่ะ เลยผ่านอันนี้เลยครับ part หน้าก็ง่ายแล้วนะ ไป Social Onsen โอ้โห easy เลย เราจะเป็นชนพื้นเมืองกัน part หน้าครับ โอเค ผมขอเก็บไอ้ตรงนี้หน่อย เอาไว้ปลูกที่บ้านไม่ใช่อะไร อ๋อ มันจะเป็นอย่างนี้นี่เองสปิริตอ่ะ ผมนึกว่าเป็นพวกหินห้อยที่ผมเก็บจาก part ที่แล้วไม่ใช่นี่หว่า มันจะเป็นสปิริตประมาณนี้เลยครับ ถ้าเราเก็บมา เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าเก็บเราจะได้ rare นี่เหรอกาชาปอง นาย มัน make sense ไหมเนี่ย โอเค ลองเปิดดูดิว่าได้อะไรชึบ เปิดได้ของดี เฮ้อ๋อ แต่มันก็มีดาวขึ้นไปเรื่อยๆแหละเนาะ ถ้าเราเก็บพวกเนี้ย เราก็สามารถหาแรงพวกนี้ได้ไง แต่มันจะมีไอ้พวก rare ด้วยนะครับ ไอ้ที่ผมได้อะแค่2ดาวเองอะมันจะมี5ดาวด้วย เกรด rare จะอยู่ล่างๆเลยเห็นปะเนี่ย เกรด rare มีทั้งหมด3 4 5 13 มีทั้งหมด13อันใช่ไหมโอเคอันนี้เป็น uncommon แล้วครับ ของ rare มีทั้งหมด13อัน5ดาวอะนะ แล้วก็มาเก็บพวกเนี้ย กาชาปองก็ไปสุ่ม หรือหาเทพสปิริตของหุบเขา เพื่อเอากาชาปองได้นะ ผมนึกว่าเขาจะให้ของดีอะไรมา ไม่มี Make a Wish เลย โอเค เริ่มงานแล้ว เราเข้างานกันดีกว่าครับ ย้อนวัยเด็กกัน ผมจะไปชนะไอ้พวกเด็กพวกนี้ เอาของรางวัล <laughs> มาเป็นของเราไง จัดไปเดินทางครับ อันนี้น่าจะอยู่ในเมืองนะ โอเคครับนี่ไงเป็นงานผู้ใหญ่ก็มีเนาะเฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่หนูบ้านอีโต้นี่ไงมาปีในนี่เล่นอยู่นะแล้วก็เหมือนเดิมครับยังไม่ชานเดี๋ยว หนูมาทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะผมอยากย้อนวัยเด็กอ่ะขอเปลี่ยนชุดก่อนเขามีชุดอยู่ครับผมเซตไว้ให้เขา
Wadida Apidola.
เป็นชุดแบบนักเรียนนะนี่ไง แต่เขาเป็นนักเรียนคริสต์เนาะนี่ไงโรงเรียนคริสต์ดู
Afrosh. Yebosa Wadida.
ฮะ เข้าไหมเนี่ย ดู น่ารักดีเฮ้ยย้อนวัยย้อนวัยหนูอะแต่งหน้าซะเต็มเลยนะหนูพุดดิ้งเฮ้ยน่ารักอ่ะ ย้อนวัยแล้วแล้วมีอะไรให้ทำวะเนี่ย เราก็สามารถทำตรงนี้ได้เหรอ อ๋อสามารถมาดูได้เฉยๆว่ะ ไม่สามารถทำอะไรได้ใช่ไหม โคตรเซ็งจะมาเล่นกับเด็กๆไม่สามารถทำอะไรได้เลยแล้วก็สามารถเซลฟี่ได้เหมือนเดิมนี่ไงเชฟ ส่วนมากก็มีแต่เด็กมาเนาะดูดิ มีปลาคาร์ฟด้วยครับอันนี้ผมแต่งที่บ้านไปแล้วนะมันจะมีประมาณนี้เห็นปะมีลอยๆด้วยทำนองนี้ไง เราก็สามารถดูได้อันนี้คืออะไรอะ contemplate อีกแล้วเหรอให้เราคุ้นคิดอะไรเยอะแยะเนี่ยนายโอเคลองดูเพื่อมันเป็นภารกิจครับ แสดงว่าเราไม่สามารถแข่งกับเด็กๆได้ใช่ไหม ก็คือให้เด็กเขาได้รางวัลอะไรอย่างนี้เหรอเรามาย้อนวัยเฉยๆครับเฮ้ยนี่คุ้นๆนะเนี่ยคนเนี้ย น่าจะเป็นแก๊งที่ผมสร้างไปแก๊งเด็กนะ แล้วก็รอบๆก็จะเป็นประมาณนี้มีปลาคาร์ฟให้ดูได้ คุ้นคิดได้แล้วก็มีตรงนี้ของกลิ่น ไม่พลาดหรอกของกินไอศครีม จัดไปดิเอาอะไรดีเนี่ยสตรอเบอรี่ครับของโปรดพุดดิ้งเขานะชึบจัดไป สีชมพูอะไรก็ได้ขอให้เป็นสีชมพูนะ สีโปรดของพุดดิ้งเขาไง เฮ้น่ารักเดียเนาะ ดูดิเป็นนักเรียนเลยอะย้อนวัยนักเรียนกันเลยทีเดียวแต่เป็นโรงเรียนคริสต์หน่อยครับ
Ah.
ไม่ใช่โรงเรียนญี่ปุ่นไง เพราะเสื้อผมว่ามันไม่สวยนะถ้าผู้ใหญ่ใส่อะต้องเป็นเด็กประมาณนี้เห็นป่ะน่ารัก
Scuno.
เฮ้เด้อ
Vadish.
feel มันได้ญี่ปุ่นดีเนาะโคตรชอบอะผ้าเนี้ย เสียดายที่ไม่สามารถทำไอ้พวกนี้ได้เลย
Lorad.
เราสามารถคุ้นคิดได้เฉยๆครับแต่ทำอะไรไม่ได้เลยนะเพิ่มเติมอะ
Aya.
ดูปลาคาร์ฟอยู่ โอเคเดี๋ยวผมขอกินไอศครีมก่อน เด็กๆเขาจะเล่นกันแหละครับ มันไม่น่าจะมีงานสำหรับผมไง เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยแต่เราก็มาเดินเที่ยวได้ อยากสร้างเด็กเลยเนี่ยมางานตัวเนี้ย มาแข่งขันเอาของรางวัลกันไงอยากได้รางวัลน่ะเอาไปเก็บไว้ที่บ้านน่าจะดีโคตร โอเค ของกินสตรอเบอรี่ของหนูพุดดิ้งกัน
Skibik
ก็มีผู้ใหญ่มาเนาะเนี่ย
Swafahart. Ooh,
แต่เขาก็พาลูกๆเขามาเที่ยวแหละผมว่า
Wabish. Nixau.
Vadish.
มีแต่สกุนิโต้เห็นปะล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปสร้างเด็กเพิ่มดีกว่าครับแล้วเอาครอบครัวมาอยู่นะ ไปนั่งเล่นในไลฟ์อ่ะ เพราะผมไม่รู้ว่ารางวัลมันคืออะไรไงนี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้ว กินไอศครีม เป็นผู้ใหญ่แบบย้อนวัยนะอยากกินไอศครีมเป็นเหมือนกับเด็กเด้อ น่ารักดีอะอร่อยไหมล่ะหนูพุดดิ้ง กินเสร็จก็ต้องออกกำลังกายอย่างนี้เนี่ยหนูอะสุดเศร้าเลย ฮะ มันจี๊ดครับมันจี๊ด ฮะ ฟิตเวนฟิตเวนสุดเซ็งกับหนูมาก ไม่เคยกินไอศครีมไหม อ๋อมันก็มีแค่นี้แหละครับงานอะหรือว่ามันมีอีเวนต์แบบให้เด็กเดินสำรวจรอบๆได้อะไรเงี้ย แบบนั้นอาจจะแจ่มเลยเนาะมีการ adventure สำหรับเด็กมีเต็นท์ให้พักมีซุ้มให้สำรวจอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห มันจะดีอะ ไปได้เยอะมากเลยครับ เสียดายเนาะมันมาแบบตันๆแค่หน่อยเดียวอะ มันน่าจะไปได้เยอะกว่านี้ไงครับแบบพวกคอนเทนต์พวกอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเติมแต่งได้เยอะกว่านี้อันนี้มาได้แค่นี้เนาะเสียดายอะแต่ผมว่าก็คุ้มอยู่ครับเราได้ feel แบบญี่ปุ่นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมชอบมากนะ เราก็สามารถดูเด็กได้ไหมได้แค่นี้ครับ ไม่สามารถเล่นเกมอะไรเพิ่มเติมได้นะมันจะไม่มีเกมพิเศษไงเพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว สุดเซ็ง แล้วก็มาย้อนวัยได้เฉยๆเท่านอนนี้กินไอศครีมของที่นี่ได้แค่นี้ครับเสียดายโคตร เป็นผู้ใหญ่ก็ห้ามอีกต่างหากนาย สุดเซ็งเลยทีเดียว กินมัทฉะเล่นดีกว่า <laughs> ไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับเสียดายอ่ะ
Tambra. Binkapa Saguna.
ว่าจะมาหาอะไรเล่นนะเนี่ย มันจะแบบก็ชิงรางวัลกับเด็กๆไม่ได้ด้วย เราก็สามารถมากินตรงนี้ได้เฉยๆครับไอของพวกนี้ไอศครีมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ของตัวนี้ครับผมยังไม่สามารถทำที่บ้านได้เลยอะ
Fene.
เราอาจจะต้องกินเยอะๆเนาะถึงจะสามารถเอาไอตัวเนี้ยไปทำที่บ้านได้นะแต่พวกเนี้ยกินแล้วเราต้องออกกำลังกายครับสำหรับหนูพุดดิ้งอะเพราะตอนนี้ตัวเขาเริ่มใหญ่แล้วครับแล้วก็มีมัทฉะด้วยเห็นไหม ส่วนมากมันจะเป็นอาหารสำหรับเด็กๆกันแหละครับเพราะตรงนี้มันเป็นงานเหมือนกับวันเด็กทำนองนี้ไง เราก็สามารถมาเที่ยวตรงนี้พักผ่อนได้ แต่ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราจะไม่สามารถแข่งกิจกรรมอะไรกับเขาได้ครับเพราะว่าไอ้พวกนี้มันสำหรับเด็กเห็นปะเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับ สุดเซ็งเลยทีเดียว แล้วก็มาเที่ยวเฉยๆก็ได้อย่างนี้มาดูปลาคาร์ฟคุ้นคิด หรือมาคุยกับหนูคนนี้ก็ได้ครับนี่ไง เขามาทุกงานเลยนะหนูคนนี้เดี๋ยว ว่าไงหนูอะไม่เหนื่อยมั้งเหรอเนี่ยหาข้าวกินบ้างสิหนูอะ ยืนยิ้มอยู่เนี่ยเฮ้ยคนที่เท่เนาะ มาจากเกาะนั้นแน่เลยอะ Island Living ป่ะนาย อย่างเท่เลยทีเดียว เหมือนแบบหนุ่มชาวเกาะทำนองนี้เฮ้ยเดี๋ยว พวกนาย ดูดิ อยากเลี้ยงเด็กเลยอะตอนนี้ผมว่าน่าจะดีเนาะให้เด็กมาเที่ยวไงเพราะว่าบ้านเขาก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมหาย้ายคนเข้ามาดีกว่าครับน่าจะดีแกเฮ้ยไอ้นี่มันคนคำนับเราด้วย นาย
Hima?
Mobazy.
ใช่ไหมเนี่ย
Lashu?
งานมันจัดถึงกี่โมงอะเดี๋ยวผมดูก่อน อีเวนต์กิจกรรมมันก็บอกว่าเราสามารถไอ้นี่ได้เนาะ แข่งเอาของรางวัลอย่างเงี้ยนี่ไงเห็นป่ะ Hunt Challenge ซึ่งเราไม่สามารถครับแล้วก็ไอ้หมวกตรงเนี้ยไม่ได้เลยเนาะเสียดายมันเป็นหมวกกระดาษอะสำหรับเด็กไงเราไม่สามารถใส่ได้ครับเศร้าใจสุดๆเลยอะ โอเคงานเลิก6 โมงใช่ไหม ก็สำหรับเด็กๆแหละครับมันคืองานวันเด็กวันหนึ่งนั่นแหละที่เด็กสามารถมาเที่ยวพักผ่อนได้เท่านั้นเอง มันมีของซ่อนไหมวะเนี่ย อ๋อนี่ไงเจอแล้วซื้อก่อนเลยผมเดี๋ยวพลาดมีแคปซูลด้วยครับ อยู่ตรงนี้นี่เองหมวกกระดาษอ่ะ ผมนึกว่าเราไม่สามารถซื้อหรือใส่ได้นี่หว่าตรงนี้ครับ เราไม่สามารถซื้อตัวนี้ได้ใช่ไหมอ๋อไม่สามารถใส่ได้แต่เราซื้อเก็บไว้ได้เฉยๆครับ150นะแล้วก็มีคาจาปองของเราโอเคชึบดูก่อน ฮะอ๋ออันนี้ที่ผมไปหาบนเขามาไม่ใช่ มันอยู่ไหนอะ ถ้าเราแวร์ได้ไหมอะไม่ได้ครับนี่ไงมันสำหรับเด็กครับโอ้โคตรเศร้า อยากเป็นเด็กสักวันก็ไม่ให้เราเป็นนายเกิดจากฟองเล่นก็ได้วะ ชึบ3 ดาว อันนี้ผมยังไม่มีด้วยครับแจมแจม ห้องน้ำมีไหมเนี่ยนาย มาก็ไม่ได้แข่งขันอะไรกับใครเขาเลย ว่าจะมาท้าชิงเด็กหน่อย เก่งกับเด็กเลยทีเดียวโอเคเดี๋ยวนะผมหาห้องน้ำก่อนไม่มีครับเราต้องไปเข้าที่บาร์ เพราะตรงเนี้ยมันจะจัดในเมืองนะเป็นอีเวนต์ตัวเดียวไงที่จัดในเมืองเราอะโอเคเข้าห้องน้ำก่อน ชึบ อุตส่าห์แต่งชุดวัยเด็กมาชุดนักเรียนเนี่ย โอเคไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับงานอีก1 ชั่วโมงก็จะจบแล้วเนี่ยหนูคนนี้น่ารักเนาะนานามิอิโต้นะ เขาเป็นนักเรียนเห็นว่า อย่างแจ่มอะคนอื่นก็คือเด็กที่อื่นแหละเนาะ นี่ไง แต่งชุดไพรเวททั้งนั้นเลยอะ ไม่ใช่เด็กของเมืองนี้ใช่ไหม เฮ้ น่ารักดีเนาะ แล้วก็มานั่งดูเด็กชิลได้ครับเล่นชิงช้าอะไรอย่างนี้แค่นั้นนะ แต่เราไม่สามารถทำอะไรเพิ่มได้แล้วครับ โอเค งั้นเราเที่ยวบาร์ดีกว่าไหมอ๋อเขาเต็มหมดเลยไงเพราะเมื่อวานผมเตรียมความพร้อมไว้ดีอะ หาอะไรกินในบาร์ก็ได้วะนายสุดเศร้า ไม่สามารถแย่งเด็กเล่นเกมได้เลย <laughs> เอาครีมโคล่าของโปรดหนูพุดดิ้งครับชึบโอเค อยู่ในบาร์ก็ได้ครับแล้วก็ชิลแบบสไตล์ผู้ใหญ่ไปแล้วกันเนาะ คิดถึงวันวานอยากเป็นเด็กก็ไม่ให้เราเป็นด้วยนะ เศร้าใจสุดๆเลยทีเดียว งานก็เลิกแล้วครับคืองานเขาจะเลิกตอนเย็นนั่นแหละก็เวลาของเด็กเลยนะเห็นปะ6 โมงก็เลิกแล้วกลับบ้านเพราะว่าอีเวนต์ตัวนี้จัด10 โมงนะครับถ้าใครที่มีลูกมีหลานอะไรอย่างเงี้ยก็พาเขามาเที่ยวที่นี่ได้นะเพราะว่าตรงนี้เราสามารถพาเด็กมาเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็เอาของรางวัลพิเศษได้ครับเอาพรจากหนูข้างบนตรงนู้นได้เหมือนกันนะก็จะเป็นอีเวนต์ตัวนี้ แต่เสียดายที่ผมไม่สามารถทำให้ดูได้ไงเพราะผมไม่ได้เลี้ยงลูกครับไม่ได้มีหลานอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่ตัวคนเดียวนะ โอเค ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ย
Ah.
ทำไมไวจัง
Dak.
เราหาที่เดินเล่นดีกว่าไหมหมายถึงว่ามันงานมันจะมีอีเวนต์อะไรเยอะไง มันไม่มีอะไรสำหรับผู้ใหญ่ครับ โอเค หาที่เดินเล่นชิวๆดีกว่าเนาะ น่าจะแจ่ม เดี๋ยวนะ มันมีไหมนี่แถวนี้ ไม่มีหรอกครับ ตรงนี้มันจะไม่มีที่เดินป่าไม่มีอะไรครับ เราต้องเข้าไปในเมืองอย่างเดียวไง เขตตรงนี้จะเป็นเขตชานเมืองที่เรามาเหมือนกับปั่นจักรยานเล่นได้เฉยๆ ความลับผมยังไม่เห็นนะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่าไหม มันไม่มีอะไรแล้วอะ <laughs> งานเด็กก็จบเรียบร้อยครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันที่บ้านดีกว่าครับผม เราไปแช่นี้หลังปีนเขาตอนเช้ามากันดีกว่า อยู่ข้างนอกก็เสียตังค์ กลับบ้านดีกว่าหนูพุดดิ้ง น่าจะดีอะ โอเค ถึงบ้านเรียบร้อยครับ ผมได้ตัวนี้มาด้วยนะ Healthy Aura ตัวนี้นะ เราต้องไปกินในนั่นแหละครับ พวกชา พวกอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้บัฟไอ้ตรงนี้มา อยู่2ชั่วโมงเห็นปะ บวก happy แล้วก็ boost playful แล้วก็ไปหากินชาตรงนั้นได้ครับ ทำนองนี้ เดี๋ยวนะ ขยะ เดี๋ยวเราทิ้งให้หนูพุดดิ้ง ไปแช่ออนเซ็นดีกว่าหนูอะ ชึบ โอเค เราจะได้ buff ตรงนี้เพิ่มเติม ทำนองนี้ครับ แล้วก็สำหรับงานอีเวนต์วันเด็กก็จบประมาณนี้ เสียดายไม่สามารถท้าชิงอะไรได้เนาะ โคตรเศร้าเลยทีเดียว อ่ะฮะ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยว ย้อนวัยเด็กกันเลยทีเดียว อุตส่าห์เตรียมเสื้อมาให้พุดดิ้งเนี่ยเนาะ เป็นเสื้อเวลาเขาเรียนไง เป็นฉาวมัธยม โรงเรียนแบบไอ้นี่นะคริสเตียนอย่างแจ่มเลย วันนี้เสร็จแล้ว ได้พักผ่อนแล้วนะหนูพุดดิ้ง
Ah.
ไปแล้วครับผม มันยังบั๊กข้างหลังอยู่อะ เดี๋ยวให้ผมย้ายบ้านใหม่ก่อน
Ah. Black.
รับรองออนเซ็นบ้านของหนูพุดดิ้งอะสวยแน่นอนพูดเลย อันนี้บ้านมันหลังเล็กไปหน่อยไง มันก็เลยได้แค่นี้ สุดเศร้าเลยทีเดียวอะ
Uh-huh.
ฮะ เห็นด้วย